อย่าเล่นดอกบัวสิคะ
ไม่ได้เล่นนะ สงสัยจังตอนเกิดพระพุทธเจ้าเดินวนดอกบัวจริงๆเหรอครับ
เกิดเขาเรียกว่าประสูติใช่ไหมคะคุณยาย
ใช่ค่ะ วันวิสาขบูชาเป็นวันประสูติของพระพุทธเจ้า พระนามของพระองค์ชื่อว่าสิทธัตถะ แปลว่าสมปรารถนา
ย้อนไปในสมัยพุทธกาลราว 80 ปีก่อนพุทธศักราช ในวันศุกร์ขึ้น 15 ค่ำเดือนวิสาขะปีจอ เหตุการณ์สำคัญก็ได้เกิดขึ้น ณ ใต้ร่มสารพฤกษ์ในพระราชอุทยานลุมพินีวัน พระนางสิริมหามายา อัครมเหสี ในพระเจ้าสุทโธทนะ ทรงมีพระประสูติการ ทันทีที่ประสูติ เจ้าชายสิทธัตถะทรงดำเนินด้วยพระบาทเจ็ดก้าว และมีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับพระบาท พร้อมเปล่งพระวาจาว่า เราเป็นเลิศที่สุดในโลก ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเรา